สวัสดีครับผมบุญมีบุญไพโรจน์นะครับ ทำวิดีโอนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมพาท่านมาเรียนตัวอักษรเขมรหรือว่าตัวอักษรกัมพูชานะครับ ในหัวข้อที่ว่ากัมพูเชียกรอมหรือว่าขแมกรอมคืออะไรนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ ตลอดทั้งวิดีโอผมจะอธิบายเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่าผมจะอ่านตัวเขมรไปด้วย ก็คือกัมพูเจียกรอมหรือว่าขแมกรอมนี่นะครับ อยู่ Vietnam ใต้นะครับ ปัจจุบันนี้ ถ้าคนเขมรฝั่งไทยเป็นคนเรียก ก็คือเขมรจังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์เป็นคนพูดว่าขแมกรอม ความหมายก็คือว่าประเทศกัมพูชาทั้งประเทศลงไปนะครับ แต่ถ้าเป็นคนกัมพูชาพูดเองว่าขแมกรอม หรือว่ากัมพูเชียกรอมหมายถึง Vietnam ใต้นะครับ ความหมายมันต่างกันอยู่ ผมจะขอพูดเขมรนิดหน่อยแล้วผมก็จะกลับมาอธิบายเป็นภาษาไทยไปเลยนะครับជំរាបសួរបាទខ្ញុំបនមានធ្វើវីដេអូនេះនៅឯទីក្រុងបាងកកប្រទេសថៃថ្ងៃនេះខ្ញុំនាំអ្នកថៃមនុស្សថៃជនជាតិថៃមករៀនតួព្យញ្ជនៈឬតួអក្សរខ្មែរកម្ពុជាយើងទាក់ទងនឹងរឿងថាកម្ពុជាក្រមគឺជាអ្វីខ្មែរក្រមគឺជាអ្វីនៅឯណារហូតក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងពន្យល់ជាភាសាថៃរហូតខ្ញុំនឹងអោយអ្នកថៃមើលតួអក្សរខ្មែរខ្ញុំអានខ្មែរហើយបកប្រែថៃអានខ្មែរហើយបកប្រែថៃครับ กลับมาที่ภาษาไทยนะครับ ผมจะอ่านภาษาเขมรแล้วก็จะอธิบายเป็นภาษาไทยไปนะครับ กัมพูเจียกรอม អតីតឬអតីតទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាបច្ចុប្បន្នកំពុងស្ថិតនៅភាគខាងត្បូងប្រទេស Vietnam កម្ពុជាក្រមអតីតឬអតីតទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាបច្ចុប្បន្នកំពុងស្ថិតនៅភាគខាងត្បូងប្រទេស Vietnam แปลเป็นภาษาไทยนะครับ บอกแปลเจียภาษาไทยนะบัดบอกแปลเจียภาษาไทยนะบัดแปลเป็นภาษาไทยนะครับ กัมพูเจียกรอมอันเดียวกันกับขแมกรอมนะครับ กัมพูเจียกรอมคำว่ากรอมนะแปลว่าข้างข้างล่างหรือข้างใต้นะครับ แต่ถ้าทิศใต้ก็คือข้างตะบงหรือตะบงตะบงยังแปลว่าพลอยก็ได้ กัมพูเจียกรอมอันเดียวกันกับขแมกรอม ก็คืออยู่ที่ Vietnam ใต้นะครับ អតីត หรือ អតីត ទឹកដី ในประเทศกัมพูเชีย คำว่าอตีตะหรือแปลว่าอดีตนี่ความหมายในภาษาไทยคืออดีตนะครับ ตึกแปลว่าน้ำ เดยแปลว่าดิน ตึกเดยรวมกันแปลว่าแผ่นดินนะครับ เนยแปลว่าแห่งหรือของประเทศกัมพูเชีย ประเทศกัมพูชาก็คือ เป็นในอดีตเป็นแผ่นดินของประเทศกัมพูชาก็คือ Vietnam ใต้นะครับ ปัจจุบันកំពុងស្ថិតនៅភាគខាងត្បូងប្រទេស Vietnam ปัจจุบันแปลว่าปัจจุบัน กัมปุงแปลว่ากำลัง สถิตเนแปลว่าสถิตอยู่หรือตั้งอยู่เพียข้างตะบง ทางทิศใต้ ประเทศ Vietnam ประเทศ Vietnam ก็คืออยู่ที่ Vietnam ใต้นะครับ ทีนี้มาอ่านตรงที่มีธงนะครับ กัมพูเชียกรอม เจีย แพนเดย มุยเพีย สถิตនៅប៉ែកខាងកើតប្រទេសកម្ពុជាសម័យបច្ចុប្បន្ន កាលពីសម័យដើម ផែនដីនេះមានឈ្មោះហៅថាកម្ពុជាទឹកលិច តាមឯកសារប្រវត្តិសាស្ត្រឲ្យដឹងថាកាលសម័យនោះ ព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាមានវិសាលភាពធំធេងណាស់ អ្នកប្រវត្តិសាស្ត្រសន្មតហៅថាចក្រភពខ្មែរ บอกแปลเยภาษาไทย แปลเป็นภาษาไทยนะครับ กัมพูเชียกรอมก็คือกัมพูชาข้างล่าง หรือว่า กัมพูชาข้างใต้ เจีย แผ่นเดยมุยเพีย เป็นแผ่นดินส่วนหนึ่ง สถิตនៅប៉ែកខាងកើតสถิตอยู่หรือตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก ประเทศกัมพูเชียสมัยปัจจุบัน ประเทศกัมพูชาสมัยปัจจุบัน ก็คือมองมาจากทางประเทศกัมพูชามันจะอยู่ทางทิศตะวันออกของกัมพูชา แล้วก็เฉียงมาทางใต้แล้วจนมาถึงทางใต้เลยนะครับ កាលពីសម័យដើម ផែនដីនេះ កាលก็คือเวลา เวลาตั้งแต่หรือว่าจากสมัยก่อนสมัยเดิม แผ่นដីនេះแปลว่าแผ่นดินนี้ เมียนชิโมฮาวทามีชื่อเรียกว่า กัมพูเชียตึกลิก กัมพูชาน้ำท่วมหรือว่ากัมพูชาเป็นที่ลุ่ม ตามเอกสารประวัติศาสตร์ออยเดิงทาตามเอกสารประวัติศาสตร์ให้รู้ว่า กาลสมัยนุ การสมัยหรือว่าเวลาสมัยนั้น ព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាមានវិសាលភាពធំធេងណាស់ พระราชอาณาจักรกัมพูชามีความไพศาล ก็คือมีความกว้างใหญ่ ធំធេងណាស់ก็คือใหญ่มาก อวิสารเพียบนั่นแปลว่าไพศาลนะครับ ก็คือกว้างใหญ่นั่นแหละ ทมแปลว่าใหญ่ ทมเทงแปลว่าใหญ่มาก นาก็แปลว่ามาก เนี่ยประวัติศาสตร์สนมตเฮาทา นักประวัติศาสตร์สมมติเรียกว่า จักรภพขแมร จักรภพขแมรหรือว่าจักรวรรดิเขมรนะครับ แผนที่ตรงสีเหลืองๆเขียนว่าประเทศกัมพูเชีย ในกรอบสีขาวสี่เหลี่ยมทางล่างขวากัมพูเชียกรอม ก็คือเป็นแผนที่กัมพูเชียกรอมนั่นแหละ ก็คือ Vietnam ใต้นะครับ สีเหลืองคือ Vietnam ก็สีเหลืองก็คือกัมพูชาปัจจุบัน ที่เป็นสีต่างๆนั่นคือเคยเป็นดินของกัมพูชาตอนนี้เป็นดินของ Vietnam เพราะว่าฝรั่งเศสแพ้สงครามก็เลยถูกตัดให้เป็นของ Vietnam ไปนะครับ เท่ากับว่ากัมพูชาหายแผ่นดินไปเยอะมากนะครับ ตรงข้างล่างนี่เขียนว่า แผนตีตึกเดยกัมพูเชียกรอม แผนตีตึกเดยกัมพูเชียกรอม แผนที่แผ่นดินกัมพูชาล่างหรือกัมพูชาข้างใต้ ตรงสีน้ำตาลทางขวาข้างบนเขียนว่าประเทศ Vietnam ประเทศ Vietnam ที่จริงประเทศ Vietnam ก็ยาวมาจนถึงข้างล่างนั่นแหละ ที่เป็นสีต่างๆนั่นแหละ แต่เขาต้องการแสดงให้เห็นว่าที่เป็นสีต่างๆนี่คือแต่ก่อนมันเป็นดินของเขมร ยังมีคนพูดเขมร มีคนเรียนตัวอักษรเขมร แล้วก็มีวัดเขมรนะครับ ยังมีขนบธรรมเนียมประเพณีเขมรอยู่ ตรงนี้อ่านว่า แผนตีตึกเดย Vietnam ในประเทศ Vietnam សព្វថ្ងៃ แผนตีตึกเดย Vietnam នៅប្រទេស Vietnam សព្វថ្ងៃ แผนที่แผ่นดิน Vietnam อยู่ที่ประเทศ Vietnam ทุกวันนี้ สีเขียวนะครับ ยาวมาจนถึงสีเขียวอ่อน ตรงสีเขียวอ่อนนั่นคือกัมพูเชียกรอมหรือว่าขแมรกรอมนะครับ แต่ก่อนก็เป็นดินของเขมรปัจจุบันเป็นของ Vietnam ไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรง Saigon city หรือว่าตรง hojiminh city ตรง Saigon นะครับ แต่ก่อนเรียกว่าไพรนครเป็นดินของเขมร ปัจจุบันเป็นดินของ Vietnam นะครับ ขแมรกรอม ประเจียจน ขแมรกรอมกำปุงแต่ทเวอดำเนอตามเพลา ข้างบนอ่านว่าขแมรกรอม ข้างล่าง ประเจียจนขแมรกรอมกำปุงแต่ทเวอดำเนอตามเพลา ขแมรกรอมแปลว่าเขมรต่ำหรือว่าเขมรข้างล่างเขมรข้างใต้ ประเจียจนแปลว่าประชาชน มีค่าเท่ากับประเจียพลรวดก็คือพลเมืองประชาชน ขแมกรอมก็คือเขมรเขมรต่ำเขมรข้างล่างเขมรข้างใต้กำปุงแปลว่ากำลังแต่ก็แปลว่าแต่ กำลังแต่ทเวอร์ดำเนินทำการเดินทาง ตามเพลาตามตามทางเพลานี่แปลว่าทางแปลว่าถนน แล้วก็ถ้าจะพูดถนนก็ถนนก็ได้เพลานี่แหละแปลว่าทาง ก็ขแมกรอมนี่ถ้าเป็นคนสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเป็นคนพูดขแมกรอมหมายถึงว่ากัมพูชาทั้งประเทศนะครับ แต่ถ้าคนกัมพูชาเป็นคนพูดเองว่าขแมกรอมก็คือ Vietnam ใต้นะครับเขมรที่อยู่ Vietnam ใต้ ผมไม่ดูรูปภาพแล้วก็จบนะครับขยมออยเมอรูปเพียบให้จบ สมออยเมียนสำนางละออขอให้มีโชคดีวาสนาดีจำจบคะเนียทำไมมาดองเตียด คอยพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ ลาก่อนนะครับ จุมเรียบเลียเลียเซินเฮยจุมเรียบเลีย